แล้วทำไมแล้วทำไมพอดูรวมรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ
บาร์น้ำชา Coffee and Bakery ฉลองวันเกิดร้านครบรอบ1 ขวบปี ด้วยบรรยากาศร้านตกแต่งใหม่อย่างหวือหวา คัดสรรเมนูใหม่ๆมาให้อร่อยเต็มที่ พร้อมกิจกรรมสร้างสีสันและโปรโมชั่นดีๆ ในวันที่ 14 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป บาร์น้ำชาความอร่อยของอาหารมากมาย บาร์น้ำชาความหลากหลายของเครื่องดื่มที่ครบครัน บาร์น้ำชาสีสันของทุกวัน ทุกเพศ ทุกวัย 10โมงครึ่งถึง4ทุ่มครึ่งเชิงสะพานชะอวดฝั่งตะวันตก บาร์น้ำชา Coffee and Bakery สีสันแห่งร้านน้ำชาที่ไม่ธรรมดามาตั้งแต่เกิด
เธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์